เฮ้ยสวัสดีสวัสดีโม
ช้าช้า
โมดี
ผมแบบที่แมปที่
โอ้ย
แมปที่
ฟิว
ทำไมพี่นพฟันอันนี้
ไอพีเป็นคนดำไหมอะไอพีเป็นคนดำ เนี่ย
เฮ้ย
คนดำ
ตัวแม่งโคตรดำเลยอะคนดำ
หน้าเหี้ยหน้าฟิวคนเหี้ย
คนดำไหมอะ
เวลาเร็ว
โอ้
งั้นเราต้องไปไหน
โอ้ คือเราจะต้องอ่าเดินไปทางไหนวะ
อันนี้ตรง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 นี้
ใครนำอะไอผู้เหรอ
ไป
ตรงนี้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 
กดชิป
ไกล
ไม่เอาไม่เอา
กดกดชิปวิ่งเร็วไปทางนี้ทุกคน
เหมือนมันคือ
เฮ้ยเขาไปไหนกันหมดแล้วเอาเอาเขาหายไปไหนหมดเอา
นี่นี่
เอาทุกคนหายไปไหน
มันบอกว่าประตูล็อก
อ๋อนี่ไงพี่นพ
เราต้องหาเอ่ออะไรทางเข้าไปในจิมอะนะก็คือยิมนะนะ
ใช่
เฮ้ยเปิดได้
โอ้ยโอ้ย เฮียตกใจ
เฮ้ยมีรอยเลือดด้วย
เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ทุกคน
ไอ้หมูเอาเอาเอาโอ้ยเข้าใครเข้าก่อนไม่เข้าไม่เข้า
มันนี่
พี่นพหนูตามตู่พี่อยู่
คนดำ
โอเค
คนดำคนดำก็เลย
ไปพี่นพ
เขาบอกว่าเอ่อให้เราหากุญแจ
ไป
ไม่เราเลื่อนเหรอ
ไป หนูหาเอง
ใกล้ๆกับสระ
เฮ้ยนี่มันเลือดโมนี่ว่ะไปเดี๋ยวเดินตาม
เพื่อเปิด
ใช่เหรอ
ทางแป๊บ
ประตู
เฮ้ยเจอกระเป๋า
เดินตามทางเลือดก่อน
เจอ
เออ
แล้วกัน
backpack เจอ backpack
มันบอกไม่ใช่มันบอกให้ตามรอยเท้าจริงด้วย
ใช่เหรอ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
ใช่เฮ้ยประตู
ฟาราฟาราอยู่ที่ฟารา
ตกใจพี่นพ
ฟาราฟาราอย่าไปกลัว
แมงสาบเลย
เฮ้ยเปิดได้ด้วย เฮ้ยเข้ามาเร็วทุกคน
เดินตามเลือด
เฮ้ยทำไม ทำไมรอยเท้ามันเปิดมาจากห้องนี้วะทุกคน
พี่นัทข้างหลังอ่ะ
คนดำเหรอ เอ่อ cherry blossom bloom upon the arrival of the เฮียอะไรภาษาญี่ปุ่นเนี่ยวิลเลียม
แมลงวานออกไม่ได้ไปรุ่น
เฮ้ยมาอะไรวะ เฮ้ยฟิวแมน ดูแมนตาเรืองแสงดิวะ แมน
พี่นัทไปตามมันเริ่มนี้ไปไหม
แมนแคท
ตัวอะไรอ่ะ
ตรงเนี้ย
เฮ้ยนี่รูปผีหรือเปล่าอ่ะฮะใช่ไหม ปากเลือดเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่นัทตอนนี้หนูอยู่ห้องอันเนี้ยห้องหนูเจอกุญแจแล้วเนี่ย
ปะ
เริ่มลงน้ำได้ปะ
เหรอ
ไม่ได้
เฮ้ย
พี่นัทพี่นัททำมานี่หน่อย
ไหน
เฮ้ยพี่ฟิวหูวิ่งมาซะน่ากลัวเลย
กุญแจพี่นัทใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยพี่มาละ
หนูเจอกุญแจเนี่ยมา
กุญแจใช่ปะ
เฮ้ยใช่เหรอกุญแจเหรอเออนี่กุญแจทุกคน
ไง
พี่นัทเก็บมา
เก็บเลย
หนูเดินมาแล้วตกใจนะพี่ฟิวแม่อย่างไว
ได้ละเก็บได้ละเก็บได้ละเก็บได้ทุกคนนี่หว่ากดเก็บทุกคนเลย
ไหนอ่ะ
โอ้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 กูโดนเบียด
ไม่เก็บได้เลย
ไปไปรุ่น
โอ้แน่น
กูโดน
แอนแอน
แน่นแน่น
แล้ว
กูโดนเบียด
โอ้แน่น
ใครมันดัน
กูโดนอัด
แน่น
อะไรวะน่ะ
กะปี้
แน่นอึดอัดอึดอัดไอ้พวก
กูโดนอัดกะปี้กระดาน
ก็ก็ก็
รู้สึกอ้วน
ไม่หนูเก็บไม่ได้อ่ะ
กดคลิกกดคลิกกดคลิก
กดคลิกซ้ายที่กุญแจแล้วมันจะแบบช่องมันอยู่ด้านล่างอ่ะ กดเลขหนึ่งขึ้นมา
น้องน้องเอง
อ่ะอันนี้
ได้
น้องเอง
อันนี้อันนี้ภูผมผมสีชมพูเอ้ยผมสีม่วงไอ้ภูไอโมนไอโมนจะแต่งตัวล้านๆหน่อย
แล้ว อ่ะทุกคนหายไปไหนแล้วอ่ะ ใช่เขาเรียกว่าชุดแบบว่าอุ้ยฟันเขา
ก็ตัวดำ
เฮ้ยเราได้เราได้กุญแจแล้วเดี๋ยวนะมัน
ดูตัวเองแม่
วิ่งกลับวิ่งกลับ
เอ๊ะบ้าเลย
อ๋อมันต้องเออมันต้องหาเข้าไปในจิมเพราะฉะนั้นเรามีกุญแจเราก็ต้องเข้าจิมป่ะแบบที่มันบอก
พี่นกจอยกับหนูวะฮะ
เข้าโรงยิม
เอาไหมวะ
ไอ้คนเนี้ย
ไปพี่นพ
ไอ้คนเนี้ย
เฮ้ยแล้วใครมันประตูเป็นอะไรแล้วโย่อยู่นั่นแหละ
ได้ฟิล
เฮ้ยโมอย่าแซบดิ
ทางนี้
เอา
เฮ้ยฟิลได้
เออ
อะไร
กดตัว
โอ้โ
อ่ะ
นี้ได้ปะ
ห
ต้นซากุระเหรอ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
สีชมพูมาเลย
เสียงอะไรเข้าเสียงอะไรข้างหัว
ใช่เหรอ
ใครมันพูดอะไรวะ
ใช่
นี่ไงต้นซากุระ
พี่น้องหายไปไหนแล้วไอ้ฟันเหลือง
มันไม่ได้ยินเสียงเกมเลยวะ
มีต้นซากุระด้วย beautiful สวย
โอ้ยนะ
แต่ทำไมต้นซากุระถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะแล้วนี่คือตัวแล้วฟิล
พี่น้องฟันเหลืองหายไปไหนอ่ะ
พี่อยู่ใจเสมอ
เฮียนี่จะเอาหน้าดำๆมาไกลดิฟิลเฮีย
มันคือผีญี่ปุ่น
ชีสบาย
ฟิลว่าเออผีญี่ปุ่นจ้ะ
มันคือขายาว
ใช่เหรอขายาวตัวยาวไม่ใช่เหรอ
ใช่ เออขามันก็ยาวด้วย
อะไรยาว
และไอ้นั่นยาวไหม
เฮ้ย
โอเคบ๊ายบาย
ยาวอยู่ยาวอยู่ยาวอยู่
อ๋อ โอเคโอเคเฮีย
ไอ้หมูหายไปไหนอ่ะพี่เรากลับมาคนเดียวแล้วเนี่ย
เอาไปมาคนเดียวแล้วโมอ่ะ
ตายไปแล้ว
หนูหนูเก่งแล้วหนูเดินคนเดียว
เจ๊กับพ่อเพิ่นไม่โดนแดกเลยเนี่ย
ชอบมึง
<laughs> ตอนนี้อยู่ไหนอะเดินไป
เอาไว้เฮียกันมึง
แป้โมมึง
อยู่ต้นซากุระแล้ว
มึงไปเยี่ยมพี่แบบคนเดียวไป
เฮ้ย
เธอเปิดห้องอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
มาดูห้องน้ำนี่ดิวะฟิล ไอ้ผู้
โอ้เสียงข้างหูเลยอะ
เอ๊ะแล้วทำไมทิ้งหนูไว้คนเดียววะ
เอ่อ <coughs> ก็มึงไม่ยอมตามมา เขา
โมมันหลอน
ตาม
บอกว่า
เลย
หายไปแล้วอ่ะ
มันเหมือนเอ่อเธอเหมือน mimic แล้วก็พวกมันไอ้ผู้เหยียบหาพ่องานไหม <laughs> พวกมันเอ่ออย่าให้มันเจอตัวเรา แล้วก็
อ้าว
ถ้าเจอมันก็ให้หันหลังกลับก่อนจะสายเกินไปมันเตือนแล้วนะ
กินข้าวใส่เหรอ
เตือนทำไมเจอผีแล้ว
มีเฮ้ย
ปล่อยมันอ่ะ
มีเสียงใครร้องไห้ในห้องน้ำวะ
ใช่มันเสียงคนคามอ่ะ
ผมหรือเปล่าผมนั่งขี้นะ
ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินมันเสียงคนคามในห้องน้ำอ่ะ ตู้สุดท้ายไปนะตู้สุดท้ายอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
ไอ้ผู้
มันมีแต่ป้ายแปะว่าฉันเตือนคุณแล้วนะ ขนาดไหนกันเชียววะเตือนแล้วเหรอ
โอ้ยฟิวฟิวไอ้ฟิวไอ้ที่ต้องออกมาได้ไอ้เหี้ยฟิวยืนยืนประตูอยู่ไอ้เหี้ย
คนอยู่ไหนวะไม่
ตกใจเลย
ไอ้อะ
เตือนแล้วถึงขนาดไหนกันเชียววะฮะ แล้วไอ้โมไปไหนเนี่ย
โอ้มึงโดนผีกัดแน่บอกเลย
โดนแน่โดนผี
เดินอยู่รอบสระน้ำ
สระน้ำแล้วเขาเลิกเขาอยู่ตรงเขาเลิกมาตรงนั้นตั้งนานแล้วเขากลับลงยิมแล้วไอ้โม
โอ้ ข้ามโลกอ่ะ
รู้ป่าวว่าไอ้ฟิวไอ้ฟิวคือพานหม่องเหรอไกด์คน
พี่นพหนูแคปหน้าพี่นพไว้อะ
พ่อไง
ดำอุ้ย
พ่อไง
โอ้
พี่นพ
ไอ้โอนายกะลีเฮีย
ฟันพี่นพสุดยอดอะ
โอ้ห้องอะไรเนี่ย
ไอ้โอกะลี
พี่นพฟันพี่นพอย่าง
เข้าไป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 
ห้องล็อกเกอร์ทุกคน
ขาวอะ ไปเดิน
เฮ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
อะไรวะ
พี่ไปกัดคอใครอ่ะ
ไม่ได้ก่ายคอมันเสียงอะไรเหมือนพ่นดัง
ไม่ได้กัดนะหนูยืนอยู่กับพี่นพเนี่ย
อะไรไม่รู้ สู้ๆอ่ะ
โอ้
พี่นพ
เฮ้ย
มันมีอะไรบางอย่างอยู่กับเราพี่นพไปดิพี่นพไปดิ
เออ
เฮ้ยห้องอะไรวะ
พี่นพ
เฮ้ย
อะไรอ่ะเธอทำอะไรอ่ะ
เสียงใครทำอะไรอ่ะเฮ้ยเวอร์ลิน
หนูกับพี่นพเนี่ยแหละเปิดประตู
วีโนไลวะเอ้ยทางใต้ดินวะ
เฮ้ยพี่นพทำไมเป็นเงี้ย
ไม่รู้ละ
เฮ้ยรู้อะไรอ่ะเขาบอกว่าโอ้โหยาวอ่ะไม่อ่านละไปเลยแล้วกัน
โมพี่พาไป
อ๋อไปเลยไม่ดูละ
ได้เลยพี่นพ
ไม่มีว่ะ
พี่นพแอบในพุ่มไม้กันไหม
พี่พาไปเล่าที่ลับ
อ่า ประตูมันล็อกว่ะเราต้องการกุญแจ
ไปเพื่อน
ๆพ่อมึง
เดี๋ยวนะมันต้องมีกุญแจเดี๋ยววะทางที่เราเลยมา
เชื่อสินะ
มีกุญแจฟิล
ไม่เชื่อสินะ
โอ้พี่นพฟันก็ขาวไอ้นี่เรืองแสงด้วย
มัน
โอ้นี่
ต้องมีกุญแจอยู่นะ
แน่
ไม่ได้อะไร
ไหนวะไม่มีเลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวหนูหิวน้ำพี่นพมานี่ก่อนพี่นพกลับไปก่อน
แถวนี้ไม่มีว่ะน่าจะต้องกลับนะ
อันไหนไหน
มาซื้อน้ำกินกัน
ห้องนี้ปะ
นพเอาน้ำมาดิ
ลองดู
จัง
เอาน้ำอะไร
แม่งเอ้ยตู้แม่งพังไปเถอะพี่นพ
เนี่ยกุญแจเจอแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ดาด
เฮ้ยอ้า
อุ้ยเฮ้ยอยาอย่ากิน
อ้า ไอ้โบ ไอ้เบ อ้า
เฮ้ยอยา
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยอยาเฮ้ย
เขาเป็นอะไรกันนะ
กลัว
เฮ้ยอย่ากินเฮ้ยมันกินมันกินจริงแล้วแหละ
ไอ้ดูดูคอมันดิมันดูคอมดึกดึกอ่ะ
เฮ้ยมันกินมันกินจริงพี่มันกินจริงดูตรงอ่ะ
กินจริงเหรอกูลองลองชิมด้วยโอ้ยยัน
อุ้ยเฮีย
ไปอะไรกันวะ
ไม่เอานะพี่
นี่ไม่ได้มา
ไปแล้วมันหายไปแล้ว
พี่นพเราไป
มาแล้วมาแล้วเฮีย
หายไปแล้ว
ไปเปิดจุดกันพี่นพไป
มา
ไอ้เหี้ยหายไปแล้ว
เฮียขนขนใหม่ลุกเลย
ไปเราไปหาผีกันไป
เปิดแล้วนะเปิดถาม
แล้วไอ้สองคนนั้นไปไหนวะน่ะเฮียเขาเจอผีกันแล้วเฮีย
พี่เลว
ไปเดินเล่นอยู่พี่
ตัวนั้นใครอ่ะ
เดินเล่นนี่อะไร
เดินเดิน
ฟิวไหนอะ
เดี๋ยวเรา
พี่นพมานี่
หวังผี
ทางโน้นเลยนะ
หวังผีจะไปหาคน
อะไรทางไหน
เราไปเปิดประตูใต้ดินด้วย
ไปทางนู้นเขาอยู่ตรงไหนกันอะ
ตัวคนนั้นทำอะไรอ่ะ
ลงใต้ดินแล้ว เออตอนนั้นทำอะไรก็ไม่รู้อะเราลงใต้ดินแล้วเฮ้ยประตูเปิดได้ไปเลยน้อง
อุ้ย มีอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยไป map ต่อไปเหรอ
อันนี้มอพี่ดูดูทาง
นี่ไงกดกดเข้าไปเลยกดเข้าไปเลยแล้วมันจะพา
นมแน่ใจเหรอ
warp เลยไป map ต่อไปแล้ว
ได้ได้ตามมา
ไป map
มึงอย่าง
ไปไอ้
ต่อไปแล้ว
โง่ดิ
ฟันเหลือง
เออไอ้ภูไปไหนมาอยู่นี่พี่อยู่นี่น้อง
พี่ดาดผมมองไม่เห็นอะไรอ่ะอ๋อมาแล้ว
มันเดินวนอย่างนี้วะอีก
ฟิวพี่มองไม่เห็นหน้าฟิวเลยเห็นแต่ฟัน ฟิว
อย่านั่งมันพี่นพ
<laughs> คนดำ
พี่น้ำเมื่อกี้เรามองเรามองตู้ดิ
โคตรมืดอ่ะเมื่อกี้
<laughs> คนมืดอะไอ้เหี้ย
แล้ว
มองไม่
พี่นพ
สองคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะ
เห็นอะไรเลยแล้วเราต้องรอสองคนนั้นก่อนไหม
พี่นพ แงไม้ก่อน
เอ้ยกูกลับมาที่หน้าจอกูกูเห็นหน้าคนดำอยู่ไอ้ คนดำเอาหน้าจุ่มกูอยู่
อืม
ไอ้เหี้ยโยแวนหันหลังมาดิ
โคตรมืดอ่ะพี่นพตอนเข้ามานึก
เอ้ยเดี๋ยว
โย
ว่าหลงทางไปแล้ว
เออนึกว่านึกว่าตายแล้ว
เฮ้ยดูไอโมดิไอ้ล้านไอ้กะลี่ออกมาโอเคโอเค
ไปดิเถอะ
ไปทุกคน
ติดกันติด
อุ้ยไอ้
โอเค
กันติดกันติดกัน
พี่นพพี่นพ
ติดกันติดกันติดกัน
ติดกันติดกัน
ไปด้วยพี่นพ
ติดกันติดกันโอ้โหเดินไปขบวนเลยว่ะเฮ้ยอะไรอยู่ตรงกลางวะไกลๆเห็น
ไอ้ ติดกันไว้ติด
ไม่รู้
ปะ น่ะ
ไม่รู้คนหน้าสุดโดนแดกอะจริง
เราจะไปหามัน
ไอโมพุ่งไปเลยโมกะหรี่ของพี่ไปเลยตรงไปเลย
ไปได้เลย
เดี๋ยวพูน้ำหลังให้เดี๋ยวพูน้ำหลังให้เดี๋ยวดูว่าใครหลงเดี๋ยวดูว่า
ไป
โอเคโอเคโอเค
ใครหลง
ไปแล้วนะ
โอเคโมไปเลยโม
โอเคกลับไปพี่นัทกลับไป
โมกลับทำพี่อะไรแล้ว
กลับไปดิเดินไปไอ้โมเดินไป
เออเดินไปเลยไอฟิวเดินไปแล้วคนดำเดินไปแล้ว
กลับไปมึงก็ตาย
เฮ้ยพี่ตาม
ร้องอ่ะ
อยู่ดี
ฟิวพี่ support พี่ support
เฮ้ย
เขาร้องไห้ว่ะเขาร้องไห้
ร้องทำไม
ใครอ่ะ
ไม่รู้
พี่นัทเดี๋ยวเข้าไปหามันแล้วนะ
โมมัน อุ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
โอเค หันกลับไป
หายไปแล้วกลับไปเหี้ยอะไร
บอสมานี่
หายไปแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้ว
เดี๋ยวมึงจะหายเป็นผี
ไปเดินไปทางมันไป
<laughs> ไปโอ้ประตูสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปราน
เข้าไป เดินเข้าไป แหวก
มันน่าจะ
โอเค
อ๋อนี่ไงได้ละ
โอเคอุ้ย
เฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ย
โอเคโตเกียว
มาแล้ว
โอ้
จะ
มา
เรามาถึง
เมืองโตเกียวแล้ว
มาแล้ว
เรามาอยู่
โอ้ยโตเกียว
เรามาอยู่ญี่ปุ่นแล้วนี่ไงญี่ปุ่น
ไปเลย
ในที่สุด
ที่นี่มีนินจาเหรอ
สิ่งที่หนูอยากเข้ามานะ
เออนี่ญี่ปุ่นเนี่ยหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระ
พี่นพพี่นพพี่นพอยู่ไหนวะไอ้ฟันเหลืองอะ
โซ่ดึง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 โซ่
เฮ้ยได้ยิน ได้ยินเสียงเพลงคนฮะเฮ้ยมึงแน่นะตัว
มีเนสโก้ไหมปากเนสโก้
นี่ไงพี่นพ
เออเม
โตเกียว
พี่นพไป
สโกะว่ะ
โตเกียว
ตีแล้วกันโมจิแค่นี้
เดี๋ยวจีอะไร
อะไรโมจิพ่อมึงอะ ไอโมไปซื้อนี่ไป
ไปซื้อมาจีนะเผื่อ
โมไปซื้อไอ้นี่กินกันไปก๋วยเตี๋ยว
ซื้ออะไรวะไปพี่นพก๋วยเตี๋ยวมีขายก๋วยเตี๋ยว
พ่อเขาเรียกราเมงหรือเปล่าอันนี้มันเขาเรียกราเมงหรือเปล่า
เฮ้ยแถวนี้มีโมขายไหมวะ
ไอ้เหี้ย ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยพี่นพไป
โมอะไรโมลี่อะ
ใช่โมลีขายไหม
มีนะที่เนี่ยมี
มีเนี่ยร้านไหนอะโมโมลี่อะ
มีมีเปิดเปิดร้านไว้
อ๋อแล้วตายไปแล้วใช่ไหมตายไป
ร้าน
เฮ้ย
แล้วใช่ไหม
ไหนขาย
มันเปิดร้าน
เอาเฮ้ยคนดำกูไปไหนอะ
ไอ้ดำ
เอ้า
อ๋อคนดำหาย
โดนแดกไปแล้วโดนกินไปแล้ว
เฮ้ย
พี่นพไป
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้สัตว์
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮีย
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โห
นำแล้วทุกคนไม่อยู่
ไอ้สัตว์พุ่งจริง
โอ้ยเหี้ยกูกระตกเก้าอี้ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูกระโดดเลยเหี้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ย
ชักเลยเหี้ย
ไม่ได้ของยี่ของมาตัวร่วงหมดเลยพี่
ผมไม่นำแล้ว
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มือมือกูปล่อยจากคีย์บอร์ดกับเมาส์เลยไอ้สัตว์สะดุ้งเลยอะไอ้เหี้ย
เก็บก่อน ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้หนูหนูก็เหมือนกัน
เฮีย
ไหล
แล้วเมื่อกี้
ตกใจ
ซ้ำ
มันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตกใจนึกว่านึกว่าวิญญาณไอ้ฟิวที่ตายไปแล้วเฮียนึกว่าฟิวตาย
เออกูนึกว่าไอ้ฟิวเนี่ย นึกว่าฟิวตายไป
เฮีย
เฮียตกใจไม่นำแล้วนำ
แล้วเนี่ย
เหี้ย
แล้ว
เออยอดเลย
ใจเต้นตุบๆตับๆ
นึกว่าฟิวมาหลอก
เชี่ยเราโดนหลอกพร้อมกันไง
ไอ้กำลังบอกเลยว่าฟิวโดนกินเรียบร้อยมาเลย
โดนหลอกพร้อมกันฟินไปเลยไงสุดๆไปเลยที่นี่มัน
เออหนูก็โดนเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโมรู้สึกว่า
เออ
ตกใจเลย
จะกลัวแต่กลัวจะพูดอึ้งอ่างเลยอะ
จริงเฮ้ยที่ไหนเนี่ย
พูดไม่ออกเลยอะโม
อะไรวะ entrance ทางออกเหรอทางเข้าทางออก
เหมือนไอ้นี่นี่เข้าไวเนาะ
เขาเอาไว้มันกระเจียวโม
อ๋อมันเป็น map นี่มันมีคำว่า key เขียนเนี่ยแวน
ฮะ
แหวนใจเย็น
มีคำว่า key เขียนไว้มาดูนี่มาดูดิหน้าหน้าประตูเนี่ยมันเป็น map เว้ย
อยู่หน้าห้องหน้าห้องหน้าห้อง
กดเว้ยพี่นัทเจอรูปใครอ่ะ
ขี้โมรีบจ้อนมาเลยเหี้ย
ใช่เหรอคือมันคือมันเป็นเขาวงกตด้วยฟิล เนี่ย เราอะมาทางนี้ใช่ป่ะ entrance คือเราต้องไปเอา
มาเดี๋ยวหนูจะจำไว้เอง
key ก่อนแล้ว exit อยู่ตรงกลางข้างบนเว้ย ก็คือเราต้องไปซ้ายก่อนเราต้องมาถึงเลี้ยวซ้ายเออมันซ้ายขวาซ้ายขวาคือคือเดินสุดทางตลอดอะเอาง่ายๆแต่ว่าโค้งสุดท้ายจะไม่สุดทางเว้ย
โอเคเลี้ยวซ้ายเหรอโอเค
ซ้ายก่อนฟิวไอฟิวเราเลี้ยวขวาไอฟิว
ไปไปผิดนะ
โอ
เฮียนี่
ไปผิด้จะผีแดงนะ
นำไปเลย <coughs> นำไปเลยคนดำ เดี๋ยวนะ
ไป
เลี้ยวซ้ายแล้วก็สุด
หนูจำไม่ได้แล้ว
ไอฟิวไปไหนทางนี้
หนูลืม
อ๋อ
ฟิว
กลับมากลับมากลับมา
ทางนี้ โอเคเดินเอ่อสุดทาง
โอ้ยอีกผู้
เฮ้ยทำไมโมเป็นโรคเหี้ยเหรอ
ไปโอ้ยพี่นพ
แล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงมุมนี้แล้วก็ทะลุตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ห้องกุญแจ
ใครอ่ะ ใครอ่ะรูปใครอ่ะ
อันนี้ก็โตก็สามารถ
กูฉลาดมาก
เฮ้ยโดนโดนฆ่าไปแล้ว
พี่นพพอท่อเนี่ยพี่นพลงไปดิ
กูได้ละ กูได้กุญแจละเฮ้ยแวนคนจีนไอ้คนญี่ปุ่น
เหี้ย
แวน เจอคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
พอท่อเว้ยพี่นพ
อ่า
อันนี้มันไอโม
เนี่ยคนญี่ปุ่นที่มึงเหยียบอยู่ <laughs> คนญี่ปุ่นนั่น
เฮ้ยดูในรูปดิดู
ใช่เหรอ
มึงเหยียบคนญี่ปุ่นอยู่ไอ้แวนไอ้เหี้ยมึงลบหลู่คนญี่ปุ่นไอ้เหี้ย
ในรูปดิ
ใช่เหรอ
จิตวิญญาณซามูไรของเขาอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ย
อ๋ออ้าวเหี้ยตัวคนนี้เนี่ยกูนึกว่าอะไร
มึง <laughs> มึงเหยียบคนญี่ปุ่นอยู่ไอ้เหี้ยมึงดูถูกคนญี่ปุ่นกันมาแล้ว
กูนึกว่าอะไรกูนึกว่าไอ้นี่อะไรมันเป็นไอ้นี่กู
ไม่หนูหยิบคีหยิบอันนี้ไม่ได้อะ
เจอกัน
นึกอะไร
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยต้องเตรียมใจโดนผีหลอกโดนผี
ศาลเจ้าไงพี่นพ
ใช่
Jumpscare ด้วยงั้นน่ะ
ตามอยู่
เออแล้วก็ตรงนี้ก็จำไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องไปไงต่อวะฟิล
อยู่น้ำ
นี่พี่เนี่ยตามผม
ขวา
เออไอฟิลนำเดี๋ยวพี่ตาม
มา จริง
ไอ้เหี้ยมือไอ้เหี้ยไอ้ฟูมือสั่นไอ้ฟูมือ
จริง นี่ไง
หลังอีกแล้วเหรอวะ
สั่น
อ่าเฮียทางทานเฮีย
ไอ้ทางตันนี่อ่ะ ไอฟิล
ไอ้บิวไอ้เหี้ย
ฟิลเราด้วย
เอา
โอเค เราเชื่อ
ไข่มันเบียด
อุ้ย
พันหม่องเคียวเคียวเสือดำ
จังเลยวะไอ้ฟันขาวนี่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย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 
เอ้ยใครอ่ะใครวิ่ง
หนูโดนหลอก
ใครอ่ะ
ตัวเหี้ยอะไรวิ่งอ่ะ
มันโดนไล่อ่ะ
ใครตายอ่ะ
ใครใครโดนแดกหรือเปล่า
อ้าวพี่นพ พี่นพโอ้
เมื่อกี้มันวิ่งทะลุกำแพงไปแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยหวัดดีพี่นพเฮ้ยเราโดนเหมือนกันนะนี่หว่า
เนี่ยมันเดินไปทางเนี้ยฟิว มันเดิน
มันวิ่งทะลุ
ตายไปแล้วอยู่
โดนหลอก
กำแพงเว้ยพี่นัท
ไหนโม
มึงตายแล้วเหรอ
หนูโดนหลอกพี่นพไอ้เหี้ยสภาพกูมากับพี่นพไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
ไอ้โมตายยัง
นี่อะไรอ่ะ
ตายแล้วอยู่กับพี่นพเนี่ย
พี่น้องพี่น้องตายแล้วเหรอ
มึงต้องรีบมาทางไอ้นี่กันแล้วทุกคน
เยี่ยมตาย
กูก็
เฮ้ยมันตายเฮ้ยมันตายมันไม่เกิดไหมอะ
พี่นพเราต้องกลับไปเอากุญแจไหม
โมตามมา มา
ฟิวไหนวะ ไอ้ฟิวไม่ใช่ไอ้ฟิว
ได้
เอ้ยเอ้ยกดยิง
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวกดวิ่งไอ้ฟิวไอ้ฟิ
พี่ดา
วมันวิ่งตามตูดมาแล้ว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 
โม
เฮ้ยแวนหวัดดีแวนหวัดดีแวนหวัดดี
อ้าวแล้วหนูเจอพี่นัทอีก
พี่นัทอยู่ไหนอะผมหลงทาง
เฮ้ยเหี้ย
ฟิวพี่อยู่ห้องกุญแจแล้วน้อง
มากุญแจ
พี่พี่อยู่ห้อง
ตามมา
ก่อน
กุญแจแล้วฟิวไอ้ฟิว
ไอ้ยังวิ่งสุดใจสุดทางสุดทางสุดทางไป
โอ้ยฟิวตายตบไอฟิวดูหน้ากูเลย
ไอ้ฟิว
ไอฟิว
เหี้ยน่ากลัวเหี้ยเกลือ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 
เฮีย ไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่รอดกูวิ่งติดหลังไปนัดเลยไอ้เหี้ยกูอะ
ลาบาดุน
ไอ้กูวิ่งติดหลังไป
ลา
เกลือ
นัดเลย
น่ากลัว
เกลือ
เมื่อกี้วิ่ง
น่า
เกลือ
ติดมาติดเลยเออชิดเลย
กลัวน่ากลัว
เฮ้ยเอ้ยมันมีมันมีมันมีเสียงเท้าอ่ะมึงต้องฟังเสียงเท้าเว้ยทุกคน
เกลือเกลือเฮ้ยใครอ่ะ
เกียร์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 
เมื่อกี้พี่เหรอ
ไอ้แมนไปไหนอ่ะ
ติดมาติดติดกลับมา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 กลับมาก็
เกียร์
เฮ้ย
ไม่รู้นะ
เกียร์เกียร์
ทางตันไอ้เหี้ย
ไอฟิวเกียร์เกียร์
เฮ้ยฟิว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เกียร์
เกลือเกลือ
แล้วมาแล้ว
ใครมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เกลือ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค
ไป
เลย
โอเค
พี่นพเมื่อกี้หนูเห็นอะไรชัดเจนนะทาง
ไอ้ยีโดนกิน
เออผมต้องโดนนะ
ตันเลยเห็นไหมพี่นพ
เฮ้ยมีใครตายเป็นศพอยู่อ่ะต่อหน้ากูเลยแมนเหรอ
อืม
ทำไมผมต้องตายอ่ะ
ไอโมมา
ไอ้ฟิวเหรอ
โม หันหลังไม่มีใครอยู่ละ
มาพี่นพ
เฮ้ยกูอยู่คนเดียว
พี่นัท
กูอยู่คนเดียว
มันไม่หยุดเลยเนาะไอ้คนเนี่ย
เกิดหน้า เกิด พี่นัทเกิดหน้าแมปเลยพี่
แหมกูจะกลายโมยแมน
ทุกคนอยู่ไหนเอ้ยกูถึงทางออกเฉยเลยเอ้ากูเดินมั่วๆกูถึงทางออกแล้ว
เออกูจะกลายโมเอง
หนูต้องยืนจ้องมองพี่
เฮ้ยเฮ้ยกูเดินมั่วๆกูถึงทางออกทุกคน
กูจะกลายโมเอง
ใช่วะทางออกปะเนี่ย
พี่นพพี่นพจะไม่หยุดใช่ไหม
เอ้า ไม่ใช่นี่มันทางเข้าไอสัตว์กูวิ่งกลับมาจุดเริ่มต้นทุกคน
โอเคโมพี่เสร็จเสร็จกินแล้วไปโม
ฉะนั้นเนี่ย
โอเคไปพี่นพ
เฮ้ยกูวิ่งมาจุดเริ่มต้นไอสัตว์ ไอฟิว
เกียร์
ทางไหน
ไหนทุกคน
เกียร์
ทางนี้ล่ะ
อยู่ไหนเฮ้ย
ผมโดนอีก
เกียร์เกียร์
โมหวัดดี
แล้ว
พี่นัทน้องเกิด
โมหวัดดี โมนบโมนบ
พี่นัทน้อง
ไอ้แวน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 ช่วยด้วยช่วยกูด้วยกูโดนไล่ตามตูดกูอยู่ข้างหลังกูกำลังวิ่งตามมันตามมาติดมันตามหลอกหลอนมันตามไม่หยุด
หนูตายแล้วนะลาก่อน
มันตามไม่หยุดฟิวพี่หวัดดีฟิวหวัดดีพี่อยู่หลังฟิว ฟิวอย่าไปทางนั้นฟิวอย่าไปทางนั้นกลับมา
พี่นัทน้องพี่นัทน้องเกิดหน้า
ฟิว ไอ้ฟิววิ่งไปไหนแล้วไอ้ฟิวกลับมาทางเมื่อกี้ที่มึงวิ่งมาเมื่อกี้มันมีศัตรูตามกูมาเว้ย
อ้าว
น้อง
เกลือเกลือ
ไอ้เหี้ยตอนนี้
มาเจอ
เกลือเป็นน้ำเกลือ
พี่ฟิวอยู่ที่ไหน
กลัวกลัว อยู่กลัว
ไปกันเถอะ
เฮ้ย
นะกลัว
ไป
เฮ้ยกูชนะกูชนะกูชนะทางออก
โอ้ ทุกคนมาแน่
เฮ้ยกูกูชนะแล้วกูชนะแล้ว
หุยพี่ฟิวน่ากลัวนะ
ฟิวเกียร์เกียร์ฟิวเกียร์
โอ้ เชี่ยมันมันเดินมันเดินอยู่หน้าประตูกูมันเดินอยู่หน้าประตูทางออก
ฉะนั้นเนี่ย
เอาเอากูชนะแล้วมัน
รถอยู่ไหน
กูกำลังโหลดกูชนะเอามันพากูวับเป็น
เอ้า
chapter สองไอ้ chapter หนึ่ง
พี่ฟิวไป
ขีดสอง
สวย
ไอ้เหี้ยเจอไอ้เหี้ยน้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูชนะโอ้กูชนะเท่ากับทุกคนชนะเหรอโอ้ย กู
ไอ้
สวย
พามาแล้ว
น้องวิ่งไปทางน้องน้อง
นะ
โอ้สุดยอด
วิ่งตัวโตเกียวอ่ะ
เหี้ยผมโดนไปสิบกว่าครั้งเลยอ่ะไอ้เหี้ยตกใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยสุดยอดเลยอะเมื่อกี้แม่ง